มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม หนึ่งลำรถเข็นกับวัวห้าหกตัวครับท่านผู้ชมและ กินฝุ่นข้าวโพดนะครับ มีแค่นี้จริงๆครับท่านผู้ชม นะครับแต่วัวผมก็ไม่ผอมนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูวัวในคอกครับคอกบ้านๆของอาจารย์หนานต่อย <laughs> ได้มีโอกาสกลับมาบ้านมาคอกวัวมาดูวัว มาสวนนะครับ มาดูวัวกันนะครับผมเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ปรับปรุงคอกนะครับ แบบใช้แบบบ้านๆผูกมัดล่ามแบบกว้างๆนะครับแต่ก่อนผมทำเป็นคอกๆตอนนี้ รื้อคอกออกนะครับ รื้อคอกออก <laughs> กลายเป็น แบบโล่งๆแบบนี้อ่า แบบนี้ครับ แม่ เจ้า โบนัสครับโบนัสจะมาเล่นกับน้องไข่มุกของเรา อ่า <laughs> เห็นเด็กไม่ได้ชอบเล่นด้วย <laughs> ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับวัวในคอก เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแต่ละตัวนะครับแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง อ๋อเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูอาหาร อาหารช่วง ก่อนเที่ยงเนี่ยให้อะไรเขากินนะครับเดี๋ยวมาดูเลยครับไปไปไป วัวท้องนะครับตัวนี้ อาหาร ฝุ่นข้าวโพดนี่เอง อ่าฝุ่นข้าวโพดแบบนี้ครับท่านผู้ชม กินได้ทั้งไก่กินได้ทั้งวัวครับ อาหารคอกของผมนะครับอาหารประหยัดต้นทุนประหยัด
เชื่อม
ค่าใช้จ่ายนะครับ
หน่อย
เป็นฝุ่นข้าวโพดครับท่านผู้ชม แล้วก็เทเทให้แบบนี้ครับ อิ่มหมดแล้วนะครับ ให้ตัวหนึ่งก็ประมาณ ถังสีอะครับ ถังสี
คุณพ่อเชื่อมอันนี้ให้หน่อย
ประมาณผมชั่งดูแล้ว ประมาณห้ากิโลนะครับเช้าเย็นเช้าห้าโลเย็นห้าโลครับท่านผู้ชม
พ่อเขาบอกว่าต้องเชื่อมอ่ะ
มามา ตัวนี้ท้องครับผสมพ่อบามันเลือดร้อยไว้นะครับกำหนดคลอด เดือน กุมภาพันธ์นะครับวันที่สี่กุมภาพันธ์ครับ ผสมพ่อเลือดร้อยไว้นะครับ ผสมบามันแดงไว้นะครับ ตัวนี้ สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ผสมพ่อบามันเลือดร้อยไว้นะครับ กำหนดคลอดสี่กุมภาพันธ์ปีหน้าครับปี หกห้า ตัวนี้ผสมเดอะซันไว้ครับ ผสมเดอะซันไว้กำหนดคลอดเดือนเมษา ประมาณกลางเดือนเมษานะครับ ผสมเทียมครับตัวนี้ ผสมเทียมไว้ กำหนดคลอดเดือนเมษายนนะครับ ปีหกห้า ผสมเดอะซันไว้ครับ ผสมเทียมเดอะซันนะครับตัวนี้ เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับตัวนี้ เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ลูกตัวแรกเป็นเพศเมียครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ สูง ร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณร้อยสี่สิบห้า ร้อยห้าสิบได้ครับ เป็นวัว บาร์มันนะครับ หัวโล้นโดยกำเนิดครับ เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้ท้องนะครับ ท้องพ่อบาร์มันเลือดร้อยเหมือนกันนะครับ ผสมไว้แล้วมีกำหนดคลอด กำหนดคลอด เอ่อประมาณกลางเดือนเมษายนนะครับ ประมาณกลางเดือนเมษาเหมือนกันครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผสมกับ พ่อบาร์มันเลือดร้อยไว้เหมือนกันนะครับ กำหนดคลอดเดือนพฤษภาคมครับ กำหนดคลอดเดือนพฤษภาคม เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ สูง ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรได้ครับ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ เป็น วัวหัวโล้นโดยกำเนิดครับ หัวโล้นโดยกำเนิดนะครับ ตัวเนี้ย อ่า กำหนดคลอดเดือนพฤษภาคมครับผม ผสมพ่อบาร์มันเลือดร้อยครับ คู่แม่ลูกครับ ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองครับ ตอนนี้สถานะยังท้องว่างอยู่นะครับ ตัวนี้สถานะยังท้องว่างอยู่ เป็น ชาโลเล่ ลูกผสมนะครับ สวยใหญ่ ตอนนี้ลูกของเขาครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ลูกของเขาครับ ใส่เลือดร้อยไปนะครับ ได้แบบนี้ออกมาเลยครับท่านผู้ชม ใส่เลือดร้อยไปนะครับ ได้แบบนี้ออกมาครับ เป็นชาโลเล่นะครับ แต่เราผสม บาร์มันเลือดร้อยครับ ได้แดงแป๊ดเลยครับท่านผู้ชม ลูกอายุสามเดือนครับ เพศผู้ ลูกอายุสามเดือนเพศผู้ครับ อ่า แม่เขานะครับ อยู่ในเฟรมเนี่ยนะครับ คู่แม่ลูกครับ แม่สถานะยังท้องว่างครับท่านผู้ชม ลูกอายุสามเดือนใหญ่มากครับ ดูแข้งขาหน้าตา ให้ลูกสวยครับวัวตัวนี้ ให้ลูกสวยมากครับ ดูลูกเขานะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชมครับ สวยครับ ใคร ดูดูดูหางแม่มันก่อนครับท่านผู้ชม ดูหางแม่มัน อืม นะครับ ขนาดเลี้ยงลูกนะครับ ดูก้นสิครับ เลี้ยงลูกนะครับวัวเลี้ยงลูกครับ นมดี น้ำนมดีครับ สูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คอกบ้านๆของผมนะครับ คอกบ้านๆประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มีไก่ด้วยนะครับ ไก่ก็กินฝุ่นข้าวโพดที่เราให้วัว มันเป็นแบบนี้ครับ ฝุ่นข้าวโพดที่เราให้วัวเรากินนะครับ เราก็จะเท เทใส่ภาชนะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ให้เขากิน อ้วนทุกตัวครับท่านผู้ชม ประหยัดด้วย ประหยัดต้นทุนนะครับ กิโลกรัมละสองบาทครับ กิโลกรัมละสองบาท บรรยากาศวัวในคอกก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เหลือวัวอยู่ ห้าตัวครึ่งครับ ห้าตัวครึ่ง สถานะท้อง ท้องสี่ตัวนะครับ ท้องว่างหนึ่งตัว แล้วก็เป็น วัว ลูก อายุสามเดือนหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ชอบเล่นกับน้องไข่มุกครับ เห็นไหมเห็นไหม มันออกไปไม่ได้หรอกลูก ชอบเล่นกับน้องไข่มุก เห็นไหมเห็นไหมพ่อขังมันไว้แล้ว แหย่มือมาหามันได้ มันออกไปหาหนูไม่ได้หรอก นะชอบเล่นครับวัวชอบเล่นกับเด็ก <laughs> เห็นไหมครับ บรรยากาศก็มีความสุขดีครับท่านผู้ชม มันชอบเล่นกับเด็กครับ <laughs> อายุสามเดือนนะครับท่านผู้ชม ตัวเนี้ยแล้วก็แดงแบบแดงเข้มมาก ท่านผู้ชม ไม่เชื่อก็น่าเชื่อนะครับ ลูกแบบนี้ครับ ลูกแดงแบบนี้เลยนะครับ ออกมามันชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม แต่แม่มาจากแม่เป็นเล่มั่นนะครับ แม่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เออ แม่ตัวเนี้ยนะครับ แม่เป็นเล่มั่น นะครับ แต่จ่ายลูกสวยมากนะครับ สวยแบบนี้เลยอ่าสวยมาก ครับ นอกจากฝุ่นละ ก็มีหญ้าครับท่านผู้ชม หญ้าที่ นำมาให้ก็เป็นหญ้าลูซี่นะครับ มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม หนึ่งลำรถเข็นกับวัวห้าหกตัวครับท่านผู้ชม และ กินฝุ่นข้าวโพดนะครับ มีแค่นี้จริงๆครับท่านผู้ชม นะครับ แต่วัวผมก็ไม่ผอมนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ให้กินประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็นำมาเติมให้เรื่อยๆครับท่านผู้ชม นำมาเติมให้เรื่อยๆครับ ไม่ผอมนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ผอมเลยครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไม่ผอมครับท่านผู้ชม เออฝุ่นข้าวโพดนะครับ ฝุ่นข้าวโพดหนึ่งกระป๋องสีใหญ่นี่แหละครับ อ่าแล้วก็หญ้าครับเสริมหญ้านิดนึงหนึ่งรถเข็นครับกับวัวหกตัวเนี่ยนะฮะ นี่ให้พิเศษเขานะครับ อ่ากระป๋องสีแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะครับถังสีขนาดเนี้ย หนึ่งถังครับเฉพาะช่วงเช้านะครับ เฉพาะช่วงเช้าหนึ่งถังแล้วก็ตอนเย็นอีกหนึ่งถังครับ อ่าฝุ่นข้าวโพดเป็นแบบนี้ครับผมใส่ยุ้งไว้แบบนี้ครับท่านผู้ชม ใส่ยุ้งไว้แบบนี้ ก็สะดวกสบายดีครับท่านผู้ชม คอกบ้านๆของอาจารย์หนานต่อยครับท่านผู้ชม ครับมันก็จะกินกันก้มหน้าก้มตากินกันแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เลี้ยงลูกนะครับวัววัวเลี้ยงลูกก็ไม่ผอมเห็นไหมครับ ยังไม่ได้ฉีดยาบำรุงเลยไม่มีเวลาครับ แต่ก็ไม่ผอมนะครับ ตัวโน้นท้องตัวนี้ก็ท้องเห็นไหมครับ ไม่ผอมนะครับอ่า โอเคใช้ได้อยู่ครับผม เนาะ วัวคนแก่เลี้ยงนะครับปู่ท่านอายุหกสิบกว่าแล้วเลี้ยงคนเดียวครับ เกี่ยวหญ้าตัดหญ้า ผมบอกก็ บอกท่านไปว่า รถเข็นเดียวก็พอนะครับที่เหลือเราก็เสริมฝุ่นเอานะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ อาหารของวัวในคอกอาจารย์หนานต่อยครับ นำบรรยากาศนะครับการเลี้ยงวัวแบบบ้านๆคอกบ้านๆของอาจารย์หนานต่อยมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม